ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
คำถามของอวินสื่อเหลียนทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกอักอ่วนไม่น้อย เพราะปัจจุบันเขาถูกรังแกจริงๆและที่สำคัญเขาทำได้เพียงขอความช่วยเหลือจากอวินสื่อเหลียน ข้ามีความขัดแย้งกับกลุ่มคนที่แข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวสื่อเหลียนการเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ส่งผลให้หลักฐานพลังของท่านเป็นอย่างไร มันได้รับการส่งเสริมอย่างก้าวกระโดดใช่หรือไม่ ในครั้งที่อยู่แดนหยวนเหนืออวินสื่อเหลียนมีหลักฐานพลังไม่สูงนัก แต่ปัจจุบันนางยืนยันว่าตนเองสามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญระดับสูงนิกายเจ้าเทียนได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากเข้าสู่แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ นางมีความก้าวหน้าในหลักฐานพลังอย่างก้าวกระโดด ใช่ แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่มีหลายสิ่งที่ให้การส่งเสริมหลักฐานพลังของข้า อวินสื่อเหลียนกล่าวเฉินเซี่ยงเจ้ากับนิกายเจ้าเทียนมีความขัดแย้งกันได้อย่างไร เฉินเซี่ยงบอกเล่าเรื่องของเมืองเฉินเย่าอย่างรวบรัดและเขาเน้นย้ำกับอวินสื่อเหลียนว่าเมืองเฉินเย่ามีความสำคัญต่อเขาเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจะต้องปกป้องมันเอาไว้ให้ได้ ปัจจุบันข้ายังอยู่ในทวีปปีศาจตะวันตกและต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะไปถึงทวีปตะวันออกเร้นลับ อวินสื่อเหลียนกล่าวนางเองก็ต้องการจะไปพบเฉินเซี่ยงโดยเร็วแต่นางไม่สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็ว แล้วท่านคิดว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ยามนี้เขาคิดว่าสิ้นโหรที่ติดตามไปกับอวินสื่อเหลียนสมควรมีความแข็งแกร่งทบทวียิ่งขึ้นเช่นกันและหากพี่น้องคู่นี้ผนึกกำลังกันเมืองเฉินเย่าก็จะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอน คาดว่าพวกเราจะไปถึงที่นั่นภายใน 1-2 เดือนนี้ อวินสื่อเหลียนกล่าวระหว่างการเดินทางพวกเราต้องเผชิญการสถานการณ์ต่างๆมากมายและบางครั้งมันอาจเป็นการต่อสู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นข้าจึงไม่อาจประเมินเวลาที่แน่ชัดได้ เฉินเซี่ยงรู้สึกหนักใจไม่น้อยเพราะไม่รู้ว่านิกายเจ้าเทียนจะเคลื่อนไหวภายในเวลา2 เดือนนี้หรือไม่ เจ้าต้องอดทนรอพวกเรา อวินสื่อเหลียนกล่าวหรือไม่เจ้าก็พยายามปลุกพลังบัวหยกม่วงบางทีมันอาจช่วยเจ้าได้การปลุกพลังบัวหยกม่วงสามารถช่วยเหลือข้าได้งั้นหรือ เฉินเซี่ยงถามอย่างแปลกใจปัจจุบันเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบัวหยกม่วงเป็นเช่นไรกันแน่ ข้าเองก็ไม่แน่ใจข้าเพียงมองหาทางออกเพิ่มเติมให้กับเจ้าเท่านั้น อวินสื่อเหลียนกล่าวดังนั้นเจ้าไม่ควรตั้งความหวังกับบัวหยกม่วงมากเกินไป ทางที่ดีเจ้าควรเตรียมพร้อมที่จะละทิ้งเมืองเฉินเย่าและในภายหลังข้าจะช่วยเจ้าทวงคืนมันเอง เข้าใจแล้ว จู่ๆเฉินเซี่ยงก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นเพราะดูเหมือนอวินสื่อเหลียนจะเป็นผู้สนับสนุนที่ทรงพลังของเขา อวินซือเหลียนกับซินโหรมีความสนิทสนมกับเขาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวินซือเหลียนที่มีบุคลิกเยือกเย็นแต่นางกลับวางตัวอ่อนโยนกับเฉินเซี่ยงเป็นพิเศษ เฉินเซี่ยงระหว่างรอพวกข้าสองพี่น้องเจ้าจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนิกายเจ้าเทียนให้ได้มากที่สุดอวินซือเหลียนกล่าวเตือนแต่หากเจ้าปลุกพลังบัวหยกม่วงได้สำเร็จก็ลองประเมินสถานการณ์ดูอีกครั้ง เข้าใจแล้วพี่สาวซือเหลียนท่านกับพี่สาวซินโรก็ต้องระวังตัวเช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่จองจำตัวตนที่ทรงพลังไว้มากมายและปัจจุบันผนึกประทับได้แตกออกแล้ว อันที่จริงพวกข้าก็กำลังต้องการกำจัดตัวตนเหล่านั้นและด้วยเหตุนี้พวกข้าจึงไม่สามารถไปพบเจ้าได้เร็วนัก อวินซือเหลียนกล่าวเฉินเซี่ยงเจ้าจะต้องระวังพวกปีศาจโบราณเหล่านี้ด้วยพวกมันมีความแข็งแกร่งและมีความสามารถแปลกประหลาดมากมาย ปีศาจโบราณ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นชื่อเรียกของตัวตนที่ถูกผนึกประทับเอาไว้ ใช่แล้วพวกมันเป็นปีศาจที่ถูกจองจำโดยขุมกำลังแห่งทะเลเทพจักรวาลในครั้งอดีต อวินซือเหลียนกล่าวปีศาจเหล่านี้ล้วนเป็นตัวตนที่อันตรายพวกมันถูกผนึกไว้ในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่โดยไม่ได้ถูกฆ่าและพวกมันสามารถทำลายทะเลเทพจักรวาลได้อย่างลับๆ เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากทั้งที่ถูกผนึกไว้ที่นี่แต่ปีศาจเหล่านี้กลับสามารถทำลายทะเลเทพจักรวาลเสียอย่างนั้น หากสิ่งที่อวินซือเหลียนพูดมาเป็นความจริงเฉินเซี่ยงก็คิดว่าปีศาจโบราณเหล่านี้ทรงพลังอย่างยิ่ง ส่วนใหญ่ปีศาจโบราณจะอยู่ในทวีปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นทวีปใจกลางของแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่อวินซือเหลียนกล่าวเดิมทีข้าต้องการไปที่ทวีปศักดิ์สิทธิ์แต่ด้วยสถานการณ์ของเจ้าข้าจึงต้องเปลี่ยนแผนการเดินทาง เฉินเซี่ยงนึกถึงหลิวเมิ่งเอ๋อและคนอื่นในขุมกำลังร้อยบุปผาเขาสงสัยว่าพวกนางอาจไปที่ทวีปศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ตราหยกสื่อสารของเขาไม่สามารถติดต่อหาพวกนางได้ พวกเราสิ้นสุดการสื่อสารเท่านี้ก่อนจำไว้ว่าเจ้าต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนิกายเจ้าเทียนให้มากที่สุด อวินซือเหลียนย้ำเตือนอีกครั้งก่อนจะสิ้นสุดการสื่อสาร เฉินเซี่ยงกลับเข้าสู่ห้องลับและทำการตรวจสอบบัวหยกม่วง ปัจจุบันข้ามีหลายเรื่องต้องจัดการแต่เหนือสิ่งอื่นใดข้าจะต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเอง เฉินเซี่ยงพึมพำกับตนเองด้วยพลังของดวงแก้วกาลเวลาข้าจะได้รับช่วงเวลามากขึ้น เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิธีขยายขนาดก่อนจะขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนพร้อมจัดวางเตาเทพท้าพิภพ เขาติดต่อหาเฒ่าแก่วูโดยขอให้ขนย้ายผลึกสวรรค์และมุกพลังวิญญาณจำนวนมากมาที่โกดังภายในพฤกษามังกรต้นกำเนิด สิ่งที่เขากำลังจะทำในตอนนี้ก็คือการใช้งานทรัพยากรเหล่านี้เพื่อส่งเสริมรากฐานพลังเพื่อที่เขาจะได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น พลังสรรพคุณของผลมังกรต้นกำเนิดหลักๆจะเป็นการส่งเสริมพลังวิถีปีศาจงั้นสินะเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่ค่อนข้างกดดัน ก็ทำให้เขาต้องการบ่มเพาะพลังโดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นวิถีใด เขาคิดว่าหากตนเองค้นคว้าเกี่ยวกับการใช้พลังวิถีต่างๆอย่างจริงจังก็สมควรค้นพบวิธีการใช้อำนาจพลังวิถีต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วเฉินเซี่ยงก็ลงมือสกัดกลั่นผลมังกรต้นกำเนิด โดยหวังว่าจะได้รับเม็ดยาที่ทรงพลังณขุนเขาอีเทียนฉู่นั่งอยู่ในห้องพักของนาง โดยกำลังเฝ้ารอการกลับมาของป้าหยาน ก่อนหน้านี้ป้าหยานบอกกับอีเทียนฉู่ว่านางรับหน้าที่เป็นตัวแทนของนิกายอีเทียนเพื่อไปทำการเจรจากับเฉินเซี่ยงและ ยังได้ถามอีเทียนฉู่ว่าพอจะช่วยเจรจากับเฉินเซี่ยงได้หรือไม่ ยามนั้นอีเทียนฉู่ตอบว่านางไม่สามารถช่วยเจรจาได้แต่นางเชื่อว่าเฉินเซี่ยงจะตกลงในการร่วมมือกับนิกายอีเทียน ป้าหยานการเจรจาเป็นอย่างไรบ้าง อีเทียนฉู่ถามขึ้นทันทีที่ป้าหยานปรากฏตัว เขาปฏิเสธการร่วมมือ ป้าหยานถอนหายใจเด็กคนนี้มีศักยภาพไม่ธรรมดาแต่เขาหัวรั้นเกินไป เขายอมปล่อยให้เมืองเฉินเย่าถูกทำลายดีกว่ายอมให้นิกายอีเทียนได้รับผลประโยชน์ แล้วนิกายอีเทียนว่าอย่างไรบ้าง อีเทียนฉู่ถามหลังจากนี้จะมีการดำเนินการอย่างไร ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่านิกายอีเทียนต้องมีการดำเนินการต่อแต่จะเป็นคนอื่นที่รับผิดชอบป้าหยานกล่าวพลางถอนหายใจยามนี้พวกเราได้แต่หวังว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ละมุนละม่อม ป้าหยานท่านคิดว่านิกายเจ้าเทียนจะเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ ข้าเชื่อว่าพวกมันจะต้องเคลื่อนไหวอีกครั้งอย่างแน่นอน อีเทียนฉู่กล่าวถาม ข้าไม่สามารถคาดเดาได้บางทีวิหารดวงชะตากับพระวิหารหกชะตาอาจเข้าร่วมกับพวกมันป้าหยานกล่าวแล้วจึงเอามือกุมขมับเฮ่ออช่างน่าปวดหัวเสียเหลือเกินหากเฉินเซี่ยงยอมตกลงกับนิกายอีเทียนมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เป็นเพราะนิกายอีเทียนไม่มีความจริงใจและหวังเพียงผลประโยชน์จากเมืองของเขา อีเทียนฉู่แค่นเสียง เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของคนอื่นๆข้าไม่ส่วนเกี่ยวข้องป้าหยานบังคับรอยยิ้มจริงสิข้าเคยได้ยินประมุขพูดว่าหากจะมีการเคลื่อนไหวก็จะเป็นการเคลื่อนไหวจากภายในเมืองเฉินเย่า ฉะนั้นเจ้าควรเตือนเฉินเซี่ยงให้มีการแวดระวังมากขึ้น ยามนี้อีเทียนฉู่ต้องรู้สึกปวดหัวกับปัญหาของเฉินเซี่ยงซึ่งนางไม่เข้าใจว่าทำไมตนเองถึงต้องเป็นเดือดเป็นร้อนในเรื่องของเฉินเซี่ยงแบบนี้ด้วย หากเป็นแต่ก่อนนางไม่มีทางสนใจในเรื่องของคนอื่นอย่างแน่นอนแต่ช่วงหลังๆมานี้ นางมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของเฉินเซี่ยงและมันทำให้นางรู้สึกไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา นางตระหนักได้ว่าตนเองไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อนและมันส่งผลให้นางมีบุคลิกและอารมณ์ที่ซับซ้อน อันที่จริงนางต้องการจะเลิกคิดเกี่ยวกับเรื่องของเฉินเซี่ยงแต่ทว่าใบหน้าของเด็กหนุ่มผู้หล่อเหลาได้ปรากฏขึ้นในจิตใจของนางอยู่เสมอ ป้าหยานข้าไม่นึกเลยว่าประมุขจะใช้วิธีการที่น่ารังเกียจแบบนี้ทำไมนิกายอี้เทียนจากทะเลเทพจักรวาลถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ อี้เทียนฉู่กล่าวถามอย่างไม่สบอารมณ์ เป็นเพราะประมุขมองว่าเมืองเฉินเย่าเป็นโอกาสที่สำคัญของนิกายอี้เทียนและเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อความแข็งแกร่งของนิกายอี้เทียน ป้าหยานกล่าวเสี่ยวฉู่เจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆเฉินเซี่ยงเป็นแค่ทาสรับใช้แต่ความห่วงใยที่เจ้ามีให้เขามันเกินกว่าความสัมพันธ์บ่าวนายไปแล้ว ป้าหยานเพราะเฉินเซี่ยงมีความสามารถไม่ธรรมดาและหากข้าจะไม่พอใจที่เห็นทาสของตนถูกกดขี่มันก็ควรไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่หรือ อี้เทียนฉู่กล่าวต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่ข้าบังคับเขาเป็นทาสรับใช้ก็เป็นเพราะข้าค้นพบว่าความพิเศษในตัวเขา ถ้าเขาเป็นทาสรับใช้ของเจ้าจริงๆเจ้าก็ควรสั่งให้เขายินยอมในเงื่อนไขของนิกายอี้เทียนได้หากเป็นเช่นนั้นปัญหามากมายก็จะไม่เกิดขึ้น ป้าหยานกล่าวแล้วจึงถอนหายใจ อี้เทียนฉู่นิ่งเงียบนางไม่สามารถบังคับให้เฉินเซี่ยงทำตามคำสั่งได้เพราะพันธสัญญาของนางไม่ได้ระบุเกี่ยวกับการเชื่อฟังเป็นเงื่อนไข เสี่ยวฉู่อย่าโทษที่ป้าหยานไม่สามารถช่วยเขาได้เจ้าควรรู้ดีว่าข้าเป็นเพียงเสียงเล็กๆในกลุ่มของประมุขป้าหยานกล่าวพลางส่ายหัว ข้าไม่นึกตำหนิท่านและอันที่จริงข้าต้องขอบคุณท่านเสียด้วยซ้ำอี้เทียนฉู่กล่าวเอาเป็นว่าข้าจะบอกให้เขาเตรียมพร้อม ปัญหาที่เมืองเฉินเย่ากำลังจะเผชิญยังเป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น หากว่าในอนาคตเฉินเซี่ยงไม่สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้เขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าของเมืองเฉินเย่า ป้าหยานกล่าว อี้เทียนฉู่ไม่กล่าวอะไรเพียงแต่นำตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาเฉินเซี่ยงโดยตรง ป้าหยานรู้มานานแล้วว่าอี้เทียนฉู่มีอุปกรณ์สื่อสารระยะไกลแต่นางไม่เคยรู้ว่าอี้เทียนฉู่มีสิ่งนี้ได้อย่างไร เมื่อนางเห็นว่าอี้เทียนฉู่ใช้อุปกรณ์สื่อสารระยะไกลติดต่อหาเฉินเซี่ยงนางก็คาดเดาว่าอุปกรณ์สื่อสารระยะไกลนี้สมควรมาจากการสร้างของเฉินเซี่ยง ชัดเจนว่าเฉินเซี่ยงเป็นเด็กหนุ่มที่น่ามหัศจรรย์ ยามนี้ป้าหยานไม่แปลกใจว่าทำไมอี้เทียนฉู่ถึงค่อนข้างให้ความสำคัญต่อเฉินเซี่ยง ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังสกัดกลั่นผังกรต้นกำเนิดตราหยกสื่อสารของเขาก็มีสัญญาณติดต่อมาจากอี้เทียนฉู่ เฉินเซี่ยงนิกายอี้เทียนอาจมีการเคลื่อนไหวจากในเมืองเฉินเย่า ฉะนั้นเจ้าจะต้องเพิ่มการระมัดระวังให้มากขึ้น อี้เทียนฉู่กล่าวปัจจุบันข้าไม่รู้ว่าพวกนั้นจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะได้ข้อมูลมาเพียงเท่านี้ เข้าใจแล้วเจ้านาย เฉินเซี่ยงกล่าวรับ หลังจากสิ้นสุดการสื่อสารกับอี้เทียนฉู่เขาก็ติดต่อหาเท่าแก่หวู่และเทียนหยวนเพื่อให้พวกเขาเพิ่มมาตรการเฝ้าระวัง ปัจจุบันเฉินเซี่ยงจำเป็นต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับการกลั่นปรุงเม็ดยาแต่ทว่าเขามีปัญหามากมายคอยรบกวนจิตใจและเขาแทบจะหยุดคิดเกี่ยวกับปัญหาเหล่านั้นเป็นไม่ได้ ดูเหมือนไอ้พวกงั่งเหล่านี้จะไม่ได้รู้เลยว่าแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่กำลังจะเผชิญวาระล่มสลาย เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างเหนื่อยใจ ปัจจุบันเขาอยู่ในเขตแดนพลังการเวลาโดยลงมือสกัดกลั่นผลมังกรต้นกำเนิดมาเป็นเวลากว่า1 ปีแล้ว ด้วยความพิเศษของผลมังกรต้นกำเนิดจึงทำให้เฉินเซี่ยงใช้เวลาสกัดกลั่นยาวนานกว่าปกติ เฉินเซี่ยงค้นพบว่าผลมังกรต้นกำเนิดมีพลังงานที่น่าสะพรึงและหากใช้พลังงานชนิดนี้บ่มเพาะก็สมควรส่งเสริมให้หลักฐานพลังมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เขาลงมือกลั่นปรุงยาจนแล้วเสร็จและเมื่อออกมาจากเขตแดนพลังการเวลาเขาก็สังเกตเห็นหมอกควันสีแดงลอยบนออกอยู่นอกเมืองเฉินเย่าดูคล้ายกับมีการต่อสู้ที่รุนแรงเกิดขึ้น อาวุโสเทียนหยวนเกิดอะไรขึ้นที่นอกเมืองของพวกเรา หรือจะเป็นกองกำลังจากนิกายเจ้าเทียนบุกมาสร้างปัญหา เทียนหยวนเป็นผู้กำกับดูแลหน่วยลาดตระเวน ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงติดต่อไปสอบถามกับเขา ไม่ใช่กองกำลังของนิกายเจ้าเทียนมันเป็นสิ่งปริศนาที่ดูคล้ายกับโคลนก้อนใหญ่และสามารถเคลื่อนที่ได้ไม่สิเจ้าสิ่งนี้สมควรเรียกว่าลาวา เทียนหยวนกล่าวมันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากจริงๆยามนี้มันอยู่ห่างจากเมืองโดยกำลังปลดปล่อยควันสีแดงอย่างบ้าคลั่งพวกเรากำลังสังเกตการอยู่และยังไม่คิดจะเคลื่อนไหว ข้อมูลที่เทียนหยวนให้มาทำให้เฉินเซี่ยงฉุกคิดไปถึงคำพูดของอวินสื่อเหลียนที่อธิบายเกี่ยวกับปีศาจโบราณและเมื่อเขาเปิดใช้งานทักษะจิตทิพย์จึงมองเห็นปราณพลังปีศาจปรากฏขึ้นอย่างหนาแน่น ท้ายที่สุดปีศาจโบราณก็มาถึงทวีปตะวันออกเร้นลับจนได้ เฉินเซี่ยงรู้สึกหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากเพราะเขาต้องระวังนิกายอี้เทียนที่อาจเคลื่อนไหวภายในเมืองเฉินเย่าไหนจะยังต้องระวังการบุกรุกของนิกายเจ้าเทียนกับขุมกำลังอื่นๆและยามนี้ปีศาจโบราณก็ได้ปรากฏตัวอยู่นอกเมืองเฉินเย่าของเขา นายน้อยเจ้าสิ่งนี้อันตรายมากข้ารู้สึกว่ามันกำลังเพ่งเล็งมาที่ข้า จู่ๆท่านย่าจิตวิญญาณก็กล่าวขึ้นผ่านกระแสจิตดูเหมือนเจ้าสิ่งนั้นจะต้องการกลืนกินข้า หากเผชิญหน้ากับนิกายเจ้าเทียนหรือขุมกำลังอื่นๆเฉินเซี่ยงก็พอจะวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ได้บ้างแต่สำหรับปีศาจโบราณนี้เขาไม่อาจวิเคราะห์หรือประเมินอะไรได้เลย อี้เทียนฉู่ก็รับรู้ถึงการปรากฏตัวของปีศาจโบราณเช่นกัน ดังนั้นนางจึงรีบติดต่อหาเฉินเซี่ยงผ่านตราหยกสื่อสารเฉินเซี่ยงเจ้าสมควรจำเรื่องผนึกประทับที่แตกตัวได้ปัจจุบันตัวตนที่หลุดพ้นจากผนึกประทับได้ปรากฏตัวอยู่นอกเมืองเฉินเย่าของเจ้า เจ้านายท่านรู้ไหมว่าปีศาจตนนี้เป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันแต่ฝ่ายปกครองมองว่ามันเป็นภัยคุกคามที่น่าสะพรึงจึงสั่งถอนกำลังออกห่างจากเมืองเฉินเย่า อี้เทียนฉู่กล่าวจริงสิพวกนั้นวิเคราะห์ว่าปีศาจที่ปรากฏสมควรมีเป้าหมายเป็นพฤกษามังกรต้นกำเนิด พับผ่าสิดูเหมือนข้าจะไม่สามารถรักษาเมืองเฉินเย่าไว้ได้จริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจ เท่าที่ข้ารู้มานิกายเจ้าเทียนพระมหาวิหารเก้าภพและขุมกำลังมหาอำนาจอื่นๆต่างสั่งการถอนกำลังออกห่างจากเมืองเฉินเย่าแล้วเช่นกันดูเหมือนทุกฝ่ายจะหวาดกลัวปีศาจตนนี้เป็นอย่างยิ่ง อี้เทียนฉู่กล่าวเฉินเซี่ยงหากไม่มีทางออกใดๆแล้วเจ้าจะต้องตัดสินใจและทิ้งเมืองอย่างเด็ดขาดมิฉะนั้นผู้คนบริสุทธิ์จำนวนมากอาจต้องล้มตายเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเจ้า เข้าใจแล้วขอบคุณเจ้านายสำหรับการแจ้งเตือน เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากสิ้นสุดการสื่อสารกับอี้เทียนชูเขาก็ติดต่อหาอวินซือเหลียนทันที พี่สาวซือเหลียนปัจจุบันมีปีศาจโบราณปรากฏตัวมันต้องการบุกรุกเมืองของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวปีศาจตนนี้เป็นเหมือนก้อนลาวาขนาดใหญ่และมันได้ปลดปล่อยควันสีแดงฟุ้งกระจายไปทั่ว ด้วยการที่อวินซือเหลียนเป็นผู้เชี่ยวชาญยุคโบราณกลับชาติมาเกิดเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านางสมควรรู้เกี่ยวกับปีศาจโบราณไม่มากก็น้อย เฉินเซี่ยงเจ้านั่นคือจอมปีศาจเหยียนซุน จอมปีศาจเหยียนซุนสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วข้าเดาว่ามันมีความเป็นอยู่ที่ไม่ดีในทวีปศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นมันจึงไปที่ทวีปตะวันออกเร้นลับ อวินซือเหลียนกล่าวจอมปีศาจเหยียนซุนไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษหากเจ้าใช้เตาเทพท้าพิภพต่อสู้ก็สมควรเอาชนะมันได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ